รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้อยู่กับรายการ Self Awareness and Student Development ผมนายสรยุทธ์นิตจินดาเอชไม่ใช่เลยครับผมดุสมันมะนอครับ
ครับผมนายบิ๊กจ๊ะนะครับไม่ใช่ครับผมนายณัฐพงษ์มีกสันครับ
วันนี้นะครับเรามาจัดประเด็นร้อนนะครับ มาสัมภาษณ์บุคคลที่รู้สึกว่าจะเป็นบุคคลที่ร้อนแรงมากที่สุดในสังคมปัจจุบันนะครับ
ครับผม ครับผม ครับ
และเราจะมาจับประเด็นเขาเกี่ยวกับเพศที่ 3 นะครับ ซึ่ง
ครับ
เราไม่อาจที่จะเอ่ยนามเขาได้ว่าเขาคือพี่พีทเอกพละนะครับ
เอ่ยนามเขาได้นะครับ พี่พีทนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พีทพีซี่นะครับมานพประเสริฐคณะศึกษาศาสตร์เอกพละศึกษาค่ะ
ครับก็มาประเด็นแรกกันเลยนะครับก็รู้ตัวกันเมื่อไหร่ครับว่าเป็นอย่างนี้
ครับว่าคุณนะเป็นอิสุกอิสัยเฮ้ย
อ๋อ
ไม่ใช่ครับแม่
ไม่ใช่นะครับ เป็นเพศที่ 3 นะครับ
ตายแล้วค่ะ
ครับ
เป็นรู้ตัวว่าเป็นกระเทยเนี่ยนะใช่ไหมอ๋อก็มันเริ่มจากอารมณ์ความรู้สึกมากกว่านะครับเรามีความรู้สึกว่าเท่าที่จำความได้นะก็ตั้งแต่มัธยมต้นมัธยมประมาณม.1
ครับ อืม
ม.2นี่แหละเรารู้สึกว่าเราเห็นผู้ชายแล้วมันคลั่งไคล้
ครับ อืม
เอออยากจะเข้าไปกอดอย่างเงี้ยเออหน้าตา
แล้วทำไมไม่กรอดล่ะครับ
<laughs> ตอนนั้นยังแอบอยู่
อื
เราไม่กล้าเออพอช่วงหลังๆมามปลายเนี่ยมัธยมปลายเรารู้สึกว่าเริ่มค้นพบตัวเองแล้วเราพยายามที่จะบอกกับเพื่อนแล้วว่าเออนี่ฉันชอบผู้ชายฉันชอบเพื่อนคนนี้นะ
ม
ไอ้
ก็คือแต่ว่าพอเพื่อนว่าอีโต๊ดอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้นะเราก็เฮ้ยโมโหมากเลยอยากจะตบมากเลยอย่างเงี้ยก็
อืม อื ม ไม่ใช่ต่อยแล้วครับ
<laughs> ก็คือเก็บอาการไม่อยู่บางครั้งแต่ว่าเราก็พยายามบดบังปิดบังมาตลอดพอช่วงชีวิตที่สำคัญที่สุดนั่นคือช่วงชีวิตมหาวิทยาลัยเรายอมรับทุกอย่างเวลาเพื่อนเขาพูดมาเฮ้ยเป็นเก้งเหรอเป็นกวางเป็นเกย์เหรอเราก็อ๋อก็ใช่สิไม่มีอะไรนี่
อืม โอ้ อืม no
ไม่ได้แคร์ไม่แคร์สื่อ
เป็นคนไม่แคร์สื่อ
ณตอนนี้นะคือ
ไม่แคร์สื่อเพราะที่จริงแล้วสื่อก็ไม่ได้แคร์เขาสักเท่าไหร่
ครับ ใช่ครับ
<laughs> คือว่ามันเกิดจากจุดเล็กๆมาก่อนแล้วก็ค่อยๆพัฒนาเป็นสิ่งเป็นอย่างนี้แหละมาโดยตลอด
<laughs> อืม จุดนี่ขี้กากหรือเปล่าครับอืม
<laughs> บ้าล่ะเออก็คือวิวัฒนาการนะครับด้านเพศของเราแต่ตอนนี้ก็รู้แล้วว่าตัวเองชอบอะไรอย่างเงี้ยก็ยอมรับเปิดเผยกัน
โอ้โหไม่ใช่ครับ อื ม อืม ครับ
ค่ะ
เอานะครับเรามาดูประเด็นที่ 2 กันเลยนะครับ
ครับ
พอเริ่มเข้ามาเรียนมหาวิทยาลัยนะครับ ท่านแสดงท่าทีเลยหรือไม่ครับ
อ๋อถ้าพูดตรงๆนั้นคือไม่ได้แบ๊วแบบนี้ไม่ได้สวยอย่างเงี้ยนะคะ
โอ้โห
ไม่ได้สวยเลยคือตอนมาแรกๆเรามี concept อยู่ที่ว่าเราต้องแมนแมนซ้ำนั่นแหละค่ะประมาณนั้นต้อง100% นะคะ
อืม แบบว่าอกผายไหล่พึงตูดบีบลูกมะนาวแตกเลยไหมครับ
เออ ใช่แล้วแล้วครับวันนี้เห็นแมงสาบเวลาเห็นแมงสาบนะคะต้องเก็บอาการกลัวเพื่อนรู้กลัวเด็กน้องหอรู้เราก็ต้องเก็บอาการใช่ไหม3
อื ม อืม
เดือนแรกมันทนรู้สึกว่าทนไม่ไหวเราก็พยายามบอกกับตัวเองว่าเมื่อไหร่เราพร้อมที่จะบอกเพื่อนเราก็จะบอกแล้วกันพอดีว่าวันนั้นไปแข่งกีฬาเราก็พร้อมที่จะบอกเพื่อนบอกไปว่าเฮ้ยฉันเป็นอะไรบางอย่างนะเพื่อนบอกว่าเป็นอะไรล่ะแกก็เลยบอกว่าเออเป็นตุ๊ดนะรับได้ไหมเออก็บอกตรงๆอย่างเงี้ยคือสิ่งที่เราค่อนข้างเครียดมาโดยตลอดแต่เราได้ปลดปล่อยไปในวันนั้นเราก็รู้สึกว่าฮ่อรู้สึกดีมากแต่ว่าเพื่อนคำตอบรับของเพื่อนในตอนนั้นเพื่อนบอกว่าก็ไม่เป็นไรนี่เป็นตุ๊ดเหรอเพื่อนก็บอกว่าเฮ้ยแต่ว่า
อื ม อื ม อืม
มันก็ตกใจอยู่นะเพื่อนก็ตกใจว่าก็ไปเล่าในเอกค่ะก็ถล่มทลายพิซซี่ค่ะพิษกลายเป็นพิซซี่ครับ
แม่ ครับ ครับ อื
โอ้โหนับว่าประเด็น
เป็นตุ๊ดโดย
ม
ร้อนแรงเลยนะครับ
ปริยาย แต่เราก็ไม่ได้เครียดอะไรตอนนี้เพื่อนในเอกก็รับได้แล้ว
อื
นะคะก็
ม
มีความสุขอะค่ะตอนนี้ก็เฮฮาลันลาไปวันๆนะคะ
อืม นะครับแล้วมีวิธีการดูไหมครับว่าใครเป็นครับ
นะ
อ๋อมีก็สบตาสิ
เอ้ยไม่ใช่ปลากัดนะครับ
เดี๋ยวท้องกันมาแล้วทำไงครับ
ไม่เรื่องแบบนี้มันมีเซนส์ไงถ้าคนที่เขาเป็นอยู่เขามองดูก็รู้สแกนเกย์อะค่ะ
อืม อ๋อผีเห็นผีเปล่ะครับ
ใช่แล้วโอเค
แล้วตากล้องเป็นไหมครับ
อย่าว่าเขาเลย ก็
อืม
ดูง่ายหรอก
ครับ
เรื่องธรรมดา
ก็มาคำถามต่อไปเลยนะครับคุณคิดว่าการเป็นเพศที่สามนี้เป็นปัญหาแก่สังคมไหมครับ
ค่ะ อุยตายแล้วเรื่องนี้ก็ค่อนข้างที่จะตอบยากนะเราบอกว่าเป็นปัญหาสังคมไหมไม่นะแต่ว่าเป็นสิ่งที่สังคมเขาไม่ยอมรับมากกว่าปัจจุบันนี้หลายคนอาจจะมองว่าเนี่ยคือสิ่งที่สังคมค่อนข้างยอมรับแล้วแต่ถ้าในนามส่วนตัวเราบอกว่ายังไม่เต็มที่เลยเพราะว่าเราสังเกตได้เห็นหลายๆอย่างเวลาที่มี
อืม อืม เออ อืม
ประเภทที่2ประเภทที่3เนี่ยสาวประเภท3ทำอะไรก็ตามแต่เราจะถูกมองไปในภาพลบ
ครับ อืม
จุแอนตี้ใช่ไหมครับ
มาโดยตลอด
แอนตี้ใช่ไหมครับ
ใช่แล้วมันเป็นสิ่งที่แอนตี้โดยเฉพาะการที่เรามาศึกษาที่นี่เป็นภาคใต้เนี่ยนะคะก็แอนตี้ไปกันใหญ่ค่ะ
ครับ อืม
แล้วก็ทางที่บ้านพี่นั้นพี่เป็นคนภาคอีสานนะก็จะอยู่ที่บ้านนั้นก็แอนตี้เหมือนกันค่ะเรียกได้ว่าเป็นคนหัวโบราณโบราณ
อ๋อ อืม
อ๋อ
ก็
โบราณใช่ไหม
ใช่
เพราะ
ครับ
แล้วล่ะค่ะ
ว่าเป็นดินแดนอารยธรรม
เออ
อารยธรรม
อุ้ยตายแล้วดึกดำบรรพ์มากเลย <laughs> ก็ยังไม่ยอมรับเท่าที่ควรนะคะแต่ว่าเวลาที่เรามาอยู่ในมหาลัยเพื่อนๆก็จะยอมรับน้องๆก็ไม่ได้แอนตี้เพราะเขาเจอมาเยอะไง
ครับ
อืม
ครับ
ในสื่อในอะไรเขาก็จะรู้สึกว่าเขายอมรับได้แต่พอมาอยู่ในมหาวิทยาลัยเราเต็มที่กลับบ้านไปเท่านั้นแหละค่ะเป็นผู้ชายเต็มร้อย
อืม อืม
โอ้โห
กลัวโดนฟาดแข้งใช่ไหมครับ
<laughs> น่าจะใช่นะคะก็
ไม่ทราบว่าพ่อพี่นี่เป็นเขาทรายหรือเปล่าครับ
โอ๊ยตายแล้วก็คลับคล้ายคลับคลาน่ะนะคะ
อืมไม่ใช่
เวลา
บัวขาวหรือเปล่าครับ
ก็คือเคยแกเคยบอกนะพ่อพี่เคยบอกว่าถ้าแกเป็นตุ๊ดนะโดนแน่แกบอกว่าโดนหน้าแข้งฉันแน่เราก็เลยกลัวมาโดยตลอดก็
อืม อืม โอ้นี่รอยหน้าแข้งใช่ไหมครับ
โอ๊ย ตายแล้วอันนี้ไม่ใช่โบท็อกผิดประเภท <laughs> ก็มีส่วนนะครับเคยเดินพ่อตีนะตอนเด็กๆคือว่าพ่อรู้สึกว่าทำไมออนแอนพ่อก็เลยแค่แกล้งแกล้งหรอกแค่เตะแค่ตบอย่างเงี้ยนี่คือแกล้งแกล้งนะ
โอ้ไม่ใช่นะครับโบทอกผิดประเภท อื ม
แกล้งๆนะครับถ้าไม่แกล้งนะครับ
เราก็รู้สึกว่า
ICU
อื
<laughs> โอ้ตายไปแล้ว
ม
นะครับเราก็รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่เป็นปมด้อยของเราแล้วก็พยายามที่จะบดบังมาโดยตลอดเวลาเจอพ่อกับแม่แต่เราไม่รู้ว่าเขารู้หรือเปล่านะเราไม่รู้แต่พอมาอยู่ในมหาวิทยาลัยเราเต็มที่เลย
ครับ ครับ อืม อื
มีอะไรเราก็ทำ
ม
เปิดใจออกไปเลยค่ะนี่คือข้อดี
นะครับคุณคิดว่าคุณสามารถให้อะไรกับสังคมได้บ้าง
ก็ ในส่วนตัวพี่เองแล้วนะพี่เชื่อว่าพี่ให้อะไรกับสังคมได้หลายอย่างเราเห็นว่าพี่เป็นแบบนี้นะยิ่งสิ่งที่สำคัญเลยคนเป็นแบบนี้พยายามที่จะผลักดันตัวเองให้เข้าสู่สังคมให้ได้มากที่สุด
อืมให้เป็นการยอมรับใช่ไหมครับ
ใช่แล้วให้สังคมยอมรับเขาก็จะมองที่ผลงานของเราเขาเรียกได้ว่าเรียกว่า
อืม
คุณค่าของคนอยู่ที่ผลของงาน
อ
อ๋
เราก็เลยคิด
ืม
อ
อคติแบบนี้มาโดยตลอดแล้วว่าคุณค่าของเรานั้นมันจะอยู่ที่ผลงานของเรานะเราพยายามทำหลายๆสิ่งหลายอย่างให้สังคมเขายอมรับเราแล้วก็เป็นสิ่งที่ดีงามด้วยนะเราก็พยายามไปแสดงโน่นไปช่วยโน่นช่วยนี่ทางมหาวิทยาลัยเป็นเชียร์ลีดเดอร์
ครับ อื ม อ
อ๋อ
อ๋อสวยืงาม
มสวยงามนะครับ
แบ๊วแบ๊วเป็นกองสันทนากา
ใบแบว
อืม
ร
โอ้โหนะ
เป็นกองนี่เขาตีใช่ไหมครับโอ้ไม่ใช่อ่ะเออ
อ๋อไม่ <laughs> ตายแล้วไปเต้นไปเต้น
โอ
อ๋อ
สร้างความสนุกสนาน
้
นับว่าเป็น
ในชีวิตมหาวิทยาลัย
บุคคลสำคัญ
สำคัญ
มากนะครับ
เราก็มีความสุขแล้วก็ได้มีโอกาสเป็นพิธีกรมหาวิทยาลัยตอนปีหนึ่ง
อ
โอ้โหืนับว่า
ด้วย
ม
เป็นบุคคลที่มีความสามารถเลยนะครับ
สามารถเยอะจริงๆครับ
เราก็รู้สึกดีใจนะที่เราถึงแม้ว่าเราจะเป็นแบบเนี้ยออกตุ๊ดๆหน่อยแต่ว่าในบางสิ่งบางอย่างเราก็สามารถทำได้เหมือนผู้ชายเหมือนผู้หญิง
อืม
อือ
ได้เหมือนกัน
ครับ
หือ
นี่คือข้อดีของเรา
ก็เป็นสาวลูกครึ่งนะครับ <laughs>
เออ <laughs> ตายแล้วครึ่งอะไรเหรอ
ครึ่งผีครึ่งคนครับไม่ใช่
เฮ้ย
<laughs> ว่าแล้ว
ครับ
ไม่ใช่ครับ
เชียว
อืม
ครับและคำถามสุดท้ายนะครับ
เป็นนับว่าเป็นไคลแม็กซ์กันเลยนะครับ
คลายแม็กซ์เลยนะครับ ไม่ทราบว่า คุณพ่อคุณแม่ของพี่พีทนี้รับได้ไหมครับกับการที่คุณพี่พีทนี้เป็นนะครับ
รับได้ไหมครับ
ตายแล้วเป็นคำถามที่บาดใจมากก็ถามว่าพ่อแม่รับได้ไหมก็ตอบตรงๆเลยนะพ่อแม่พี่ไม่เหมือนใครเขายังหัวโบราณ
อืม ทำไมครับแม่เป็นหมอพ่อเป็นพยาบาลเหรอครับไม่ใช่ครับอ
ตายแล้วไม่แม่เป็นนางงาม
โอ้
ืม
อ๋อบ้าง
ไม่น่าเลยถึงได้งามอย่างปัจจุบัน
งาม
แม่เป็นคนหัวโบราณ
นี้
อ
ตามจริงนั้นคือแม่เป็นคนที่แบบแอนตี้มากเรื่องลูกชายกลายเป็นลูกสาวลูกสาวกลายเป็นลูกชายพี่อยากจะบอกว่าชีวิตของพี่มันค่อนข้างอาภัพไม่เหมือนใคร
ืม อื ม
โอ้โหน่าสงสาร
พี่มีพี่สาวที่เป็นพี่ชาย
น่าสงสาร
นะมีพี่สาวที่เป็นพี่ชายแล้วก็มีพี่นี่แหละที่เป็นกลายเป็นแบบเนี้ยเราก็รู้สึกแปลกใจแล้วก็น้องของเราก็ยังกลายเป็นผู้หญิงอันนี้คือเรื่องจริงไม่เคยเปิดเผยกับืใคร
อื ม อ ม
โอ้โหนับว่าเป็นเกียรติอย่าง
นะครับ
เป็นเกียรติแก่รายการของเราอย่างยิ่งนะครับ
ยิ่งแก่รายการ Student Self Awareness
เดวลอปครับ
การที่เราผิดเพศแบบนี้เราก็ได้ไม่ได้มองว่าเราแปลกใครนะแต่เราก็รู้สึกน้อยใจอยู่ว่าทำไมครอบครัวเราเป็นแบบนี้ทำไมตัวพี่เป็นแบบนี้เราก็เคยเครียดอยู่พอพ่อกับแม่รู้เนี่ยบางครั้งเขาพยายามที่จะไม่ให้เรารู้ว่าเราเป็นเพศอะไรนะบางครั้งดูจริงๆพี่พ่อกับแม่ก็จะพยายามบอกว่าให้ทำตัวเหมือนผู้ชายหน่อยอย่าเดินอ้อนแอนอะไรนี่คือสิ่งที่พ่อแม่เขารับไม่ได้แต่พอมาอยู่ในชีวิตมหาลัยเราใช้ชีวิตเต็มที่เรารีแลกซ์เต็มที่เลยฉันอยากจะเป็นคนสวยอยากจะเป็นนางฟ้าเราก็เป็นได้
อืม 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 อื ม อืม
พอกลับไปบ้านเป็นไอ้เบ้า
ไม่แมนไงบอ
เคยคิดอยากจะเป็นดาวมหาลัยไหมครับ
เคยอันนี้นี่แหละสำคัญมากฉันเคยมีความฝันว่าพี่
อื ม
ได้มีโอกาสครั้งหนึ่งอยากไปเป็นดาวมหาลัยอยากไปเป็นดาวเทียมหรืออะไรก็ได้แต่เราก็ได้เป็นนะเป็นดาวของภาคพละศึกษาเป็น
อื ม อืม อืม ได้ดาวอะไร
อ๋อ
ดาวเทียม
ครับ
ดาวเทียม
ดาวเทียม
<laughs> มันก็ไม่สมหวังเท่าไหร่นะเนาะแต่ไปตอนนั้นไปแบบนมโตเลยค่ะก็สวยงามก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เราชอบและการทำแล้วก็มีความสุข
อื ม ครับ
นะคะก็เป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆในชีวิตมหาลัย
แล้วเราก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะครับ
เราก็ต้องขอขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ยาฆ่าหญ้าตราหมาแดง
KFC ชีวิตครบรสครับ
Isuzu D-Max
ได้เกี่ยวนะครับเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย
พุกเทียงกรุ๊ป
ห้างหุ้นส่วนจำกัดเนเจอร์กิฟต์ครับ
ปตท.
ยังอีกนะครับยังไม่หยุดอีกนะครับ
นะครับก็สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณ
ครับผม
แขกรับเชิญของเรานะครับขอบคุณครั
พี่พีขอบคุณครับ
บ
อ่า
ก็ขอลากันไปนะครับขอบคุณครับผม